ใครมันกดสคริปต์วะไอ้เหี้ย มันเอาบ่องกัญชาฉันไป อุตส่าห์เอาไว้ใต้ที่นอน จิตใจมึงทำด้วยอะไร ขนาดเอาไว้ใต้ที่นอน ทำไมไม่ซื้อเอา มาเอาของกูไปทำไม <laughs> มึงเสือกมาเอาของกูไป พอยิงนึกมันก็ยิงแค่มันก็ยิงโมโห ไม่ใช่ของใหญ่โตมึงยังเอาไป รถกงรถเก๋งมึงไม่เอาไป มาเอาเฮียอะไรโจกัญชา ทำไมอะกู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 ชอบเพลงนี้อะไอ้เหี้ย เดี๋ยวเอเดน เอเดนครั้งที่แล้วมึงโม้ใช่ไหมว่าปืนพวกมึงรัวมากอะนี่มึงดูของกู มันคือปืนกล เฮ้ แง่ทุยไอ้สัตว์ ตาย ได้คิว <laughs> เออไอ้ไอ้เฮียเนี่ยมันโดนซอมบี้กัดเฮ้ยยิงทิ้งยิงทิ้งยิงทิ้ง มึงอะไรเด่น
เหมือนเมื่อกี้เราลืมเปิดไมค์
ต้องเก็บตังค์ซื้อใหม่ข้าวของเครื่องใช้ไว้ทีหลัง
เราลืมเปิดไมค์เมื่อกี้เว้ย
ทีวงทีวีไม่ต้องดูแต่กูอยากรู้ใครเอาไป
เราลืมเปิดไมค์
โอเคมึงเริ่มเปิดไมค์นะโอเคโอเค
เปิดไมค์แล้ว
โอเคไอ้เหี้ย แม่งไอ้ตัวทำผิดพลาดซ้ำสอง
กูจะมาผิดพลาดซ้ำสอง
กูว่านะถ้าถ้ามันจะมีลูกเนี่ยมันคงมีลูกได้ไม่ยากหรอกเพราะแม่งลืมใส่ถุง ยาง
ทำไมมันแหลกจังวะ เอ้ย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 กูแหลกกูแหลก
กูไม่สนใจว่าจะแหลกไม่แหลกแต่เน็ตกูแรงเหี้ยๆ
Seven twenty-four, roger. Descend and maintain two thousand.
แอร์สไลด์
Two thousand, seven one.
ซอมบี้ warp ได้แล้วพิมพ์ยังมาบังกูอีก perfect เลย
โอ้ยได้ assist รัวๆเลยไอ้เหี้ยแม่งกูกูเกลียดไอ้ด่านนี้เพราะว่าอย่างนี้นี่แหละเพราะว่าไอ้ไฟฉายเหี้ยนี่แม่งทำให้เป้ามันเรืองแสงแล้วกูก็ยิงไม่โดนไงเมื่อวานไม่ได้อยู่บ้าน
headshot มันแรก แล้วตอนนี้ไป
อยาก ตอนดึกดื่นกลับมาตอนเช้าต้องคมคืนน้ำตาไหลทีวงทีวีมันยกไปเอาหมดเลยข้าวของเครื่องใช้แม่งก็เอาไอ้สันดาน
อ่า จะตายแล้วคือเล่นอันนี้มาหลายหลายรอบมากแล้วเว้ยแต่ตัวจะตายก็รอบนี้แหละทำไมช่วงนี้กระสุนตัวหมดเร็วจังวะหรือเพราะเราเล่นยิงเล่นเยอะไปหน่อยหรือกูเดิน
เดินไปข้างบน
โทรละโดน nerf
พอเปิดมุงดูแล้วมันจะ
บูมอ่ามีคนดาว
กัน จึงเดินไปเปิดใต้ที่นอนเพราะฉันมีมังกรที่ฉันซ่อนไว้เปิดขึ้นมาต้องน้ำตาไหลฉันซ่อนมันไว้ใต้ที่นอนมันเอาบ่องกัญชาฉันไป <laughs> อุตส่าห์เก็บไว้ใต้ที่นอนจิตใจมึงทำด้วยอะไรขนาดเอาไว้ใต้ที่นอนทำไมไม่ซื้อเอามาเอาของกูไปทำไม
ดาวแล้วหนึ่งคนเฮ้ยดูสิสกอร์แล้วมากสุดสไวเวิร์น
โอ้ยยิงเทศมันก็ยิงโอ้โห
ซอมบี้เวิร์คคอมมิ่ง
ไม่ใช่ของใหญ่โตมึงยังเอาไปรถกงรถเก๋งมึง้ไม่เอาไปมาเอาเหี้ยอะไรโจกันยา
โอ ย มันแหลก
ต้องเก็บตังค์ซื้อใหม่ข้าวของเครื่องใช้ไว้ทีหลังทีวงทีวีไม่ต้องดูแต่กูอยากรู้ใครเอาไป
กระสุนหมดแล้วไอ้เป็นไรเหลือแต่มีดอีโต้แล้วมีดอีโต้โอ้ยพี่ช่วยเราด้วย <laughs> เอฟ
เย้
นั่นแหละย้ำยกย้ำยก get out
จะไปฟ้องตำรวจแต่ก็กลัวโดนจับเพราะกูมีของลับที่กูซ่อนไว้ทั้งใต้หลังคาและในตู้เสื้อผ้าแต่ที่อยู่ใต้ฝ้านั้นมันอันตราย
shut up take me my money ซ่อนกิ๊กไว้ใต้ฝ้า ก็อยากฆ่าตัวตายนะ แต่ไม่เอาดีกว่า นั่นไง
แง่ไม่โดนหน้ากูหรอก ไม่เหมือนมึงไอเดนแม่งควายเหี้ย
มีไอ้โง่หนึ่งคน จะไม่รู้ว่า
ไอ้ควาย
แล้วเข้า เอากระสุนมา ขอบคุณ
เออเอเมันจะเป็นอะไรไหมว่าถ้ากูปิดถ้ากูถ้ากูปิดไว้เหี้ยถ้ากูเปิดเพลงเนี่ยในถ้ากูเปิดเพลงในระหว่างอัดคลิปเนี่ยมันจะติดลิขสิทธิ์ไหมวะ
อ่าอย่า <laughs> แต่ไม่เป็นไรหรอก เพราะเรายังทำอะไรได้ไม่ได้ เรื่องน่าเศร้า
ไม่ลิขสิทธิ์นั้นมึงต้องไปจ่ายตังค์เหี้ย
โอ้ ดูนี่สิ
โอ้ยกูเกลียด
อ้าว เฮ้ย กดผิด เออช่างมัน
เกลียดเนื้อเรื่องที่สุด
โอ้ย ตัวเพิ่งหิวเลือดเมื่อกี้ จากเลือด หนึ่งร้อยไปเลือดไป โอ้โห ไอ้พวกเวรอะไร วาร์ปได้ต่างหาก Get out Help ไม่เคยมีปัญหากับซอมบี้ขนาดนี้มาก่อน
Easy
มันแหลกจังวะ
ไม่เอเทนคอมแรงสักอย่างไอ้เหี้ยสู้กับโน้ตบุ๊กราคาไม่ไม่ดิ โน้ตโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กราคาเท่าไหร่ไม่รู้เลยแต่อายุมากกว่าห้าปีมึงสู้ไม่ได้ไว้เหี้ยกระจอก
คือเราโหลดบาง <laughs> คือเราโหลดบางอย่างมาเว้ย คือเราโดด คือเราโหลดหนังมาดูเว้ย ไม่ใช่หนังอย่างที่มึงคิดนะเว้ย <laughs> แล้วทีนี้เว้ย
แล้วมึงโหลดหนัง เอ วี มาดูไอ้เอ็น
ไม่ใช่ไอ้เวน
ไอ้ยาเหลือเชื่อเลย เหลือเชื่อเลย
ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
เหลือเชื่อเลยกูนี่กูกูคิดว่ามึงเป็นคนดีมาตลอดไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไอ้เวน
เข้าสู่ด้านเข้าสู่ด้านมืดเสียแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ด้านมืดเลยเด่น
ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
ใครๆเขาก็ดูกันใช่ไหมไปเนี่ย
กูไม่ได้ดูเฮนไต กูบอกตรงนี้ว่ากูไม่เคยดูเฮนไต
ไม่แต่แต่มึงดูโรลี่ยังไงล่ะกูจะแจ้ง เอฟ บี ไอ จับมึงไอ้เทน
เอ้ยอย่าไอ้เหี้ย กูยังไม่อยากถูกจับ และกูก็ไม่ดูโรลี่ มึงรู้จักเปล่าโรลี่อายุสามพันปีอะ
จะไปแจ้งตำรวจแต่ก็กลัวโดนจับ
อายุโรลี่ถูกกฎหมายมึงรู้จักเปล่าไอ้เหี้ย
เพราะกูมีของลับที่กูตอนไว้
มันอยู่ไหนวะอีกหนึ่งตัว ไอ้ซอมบี้หนึ่งตัวอยู่ไหนอะ ตรงนี้เดินมาได้ด้วยแฮะ
ไฟออฟซอมบี้
เฮ้ย ปกติเราไม่เคยมาตรงนี้มาก่อนเลยเนี่ย มันเดินมาได้ด้วยแฮะ
ต้องเก็บตังค์ซื้อใหม่เก่าคงเอ๊ะ ตรงนี้คุ้นๆนะ
ว่า
เอ๊ะ มันคุ้นๆนะ
กูสัมผัสได้ถึงลางร้าย
มึงไม่เกี่ยวเลยมึงมึงมึงไม่มีทางคุ้นหรอกนะ
The Lake เหรอ
กลับไปตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเนี่ยมึงไม่เคยเล่นโหมด arcade เลยเว้ย
ไม่รู้สิพอเราไปอยู่ตรงนั้นปุ๊บเรารู้สึกถึงลางร้าย
ก็คือมันเป็นโหมด arcade อะที่ให้เล่นด่านเนี่ยแต่ว่าให้ใช้แค่ดาบคาตานะเท่านั้นน่ะ
โอ้โห พิมพ์เข้าไปเร็วเข้าไปเร็วเข้าไปเลย